xuống khá mở xuống bò mê bình nông của thỏa nhiên của cô của mở xuống tay có hạc thì hạc lên nạp giám của con khá mở xuống khá mở này mà thường tố nắp 60 năn có tố nạp xuống hốc tố nạp xuống tố xuống hốc thì bỏng, mân, bỏng ăn đều cắn qua mái mắn bỏng ăn đều cắn thì bỏng mắn ăn đều หกศูตีป่องมันเหมือนกันก็ยค,ค่ก้นเจ้าตัวนับ0ูนยเป็นตัวนับการเงินตั้งหักตกแต้มเต,มเตมะเพราะภายใจ้ตัวนับ0ูนยนย์ในตั้งหัก ก็อัมรีตกแต้มตกแต่มเรื่งตั้งหักการเงินก็อ่ลรีการเงินก็อําเปียงเปิ่นอํามักอมีเปียงเปิน,ปเ,ปนเป็นตัวนับตั้งหักลูเงินลูตั้งหักล่มเงินล่มตั้งหักอัมลีเงินดีก็เพราะฉะนั้นก้นใจตัวนับ

มียุกยักห้ามเป่าอัมมิสังกินเพระาะฉะนั้นก็ตั้งนอกตัวไต้แล้วเป็นคน้นกนมากคนมีเสตาก็ตั้งนั่งเตะเตะอัมมิสังเป็นเป็นตัวนับอัมดีใจเป็นค้นมีเมตตาตั้งติมดีเมตตาพอมีเมก็มีเมน้อยพอมีโผ ก็มีผลน้อยเมตตาตั้งเต็มดีเมตตาเมตตาเสิงส่งช่อนช่อนเมตตาอันเสิงส่งช่อนช่อนอัมรัตชื่มโมกโมกส่งส่งเมตตาโคตโคตเมตตาลับรับเจ้นั้นนะมันเป็นเมตตาตั้งเต็มดีเป็นค้นลายใจลายคอ ก็เป็นตั้งปลายหมากมีก็เป็นตัวหนับอันตัวเหล็บตัวเหล็บนกแคมแต่ตั้งนด้มีสังพึ่งมันมีสังเหมือนตั้งพึงนั่นหะหันหันหันพึงเนี่ยทางวัดตั้งได้เป็นต็มีน้ำเจมมันมีน้ำเจมมันนะเป็นตัวนับอ่ำดีตั้งหักก็อมดีผายการเงินก็อมดีกำในลองไปอยู่ดีไปอยู่ดีแต่เป็น khai hàm chếp, xay lông hầm chếp tông nói, hồ khẩu môi, bên nơi ngọc, bên vắt ngai bên sơ lực lượt, bên hồ khẩu chếp, eo chếp, eo ngang, bên kho chếp, bên lôm chắc, lôm ngàn, bên lượt lử, bên hồng vào vãn, bên lượt lử, lượt lử, bên tuy tu, ลูกร่างอำ่ำอ่ำแข็งแรงลูกร่างอำ่อำอ่ำสมบุญอ่ำแข็งแรงอ่าเสื้อพันอ่ำแก่นแข็งเฮ็เธอเจ้ากามาอ่ำเต็มทนนะลองเจ้ากามาเต็มเต็มทนแต่อยุบยอมอ่ำดีชเชมิลค่ะเนาะหาชนชนหกเนี่ยหาปอนกันเวค่ะพราะไม่พี่นอ้องเขาอ่ำปันพ่อนดีค่ะ มาสูงคะ่ะนี่เป็นลายโดยแห่งถัดตัวนักคุณตาเจ้าที่เลยเขาห้าลายหูที่ปองไว้ค่ะพอไม่ไปน้องเขาคะ่ะมาสูงคะ่ะยังช่วยอยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปื้นก,กูก็กูคนคะ่ะมาสูงคะ่ะ